สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ รับแปลงเครื่องกรองน้ำธรรมดาให้เป็นเครื่องกรองน้ำ RO หนึ่งเดียวในโลก ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จะแปลงจากเครื่องกรองชุดนี้หรือเครื่องกรองชุดนี้ก็ได้ เป็นระบบ RO หนึ่งขั้นตอน เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน มีค่าดูแลรักษาต่ำ เป็นระบบอัตโนมัติ และมีระบบฟลัชวาล์วที่จะช่วยทำความสะอาดไส้กรองได้ เราจะทำการเช็คคลอรีนของน้ำประปาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปเทียบกับน้ำที่ออกจากกรองแล้วนะครับ ว่ามีคลอรีนหรือไม่ เราก็จะหยดน้ำยาเช็คคลอรีนหนึ่งหยดลงในตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าน้ำประปาจะมีคลอรีนจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเช็คน้ำที่ออกจากกระบอกกรองของเรานะครับ แล้วก็หยดน้ำยาเช็คคลอรีนลงไปหนึ่งหยดเหมือนกันนะครับ แล้วลองดูซิว่ามีคลอรีนหรือไม่ ก็ใสนะครับ ไม่มีคลอรีนออกมาเลย จากกระบอกกรองคลอรีนตัวนี้เนี่ยใสแจ๋วเลยนะครับ ไม่มีคลอรีนหลุดออกมาเลย อันนี้เทียบกับของของน้ำประปาสีเหลือง ซ้ายมือนี้เป็นน้ำประปาสีเหลืองนะครับ อันนี้ใส่ขวามือจะเป็นหลังผ่านกรองแล้ว จากคลิปที่แล้วผมได้อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจกลับไปดูนะ ว่าพอเราเติมคลอรีนลงไปน้ำในน้ำประปาปุ๊บจะมีคลอรีนอิสระอยู่ในน้ำประปาสามตัวคือคลอรีนที่เป็นแก๊ส คลอรีนที่มีโปรตอนเกาะอยู่เป็นกลาง และคลอรีนที่เป็นประจุลบนะครับ น้ำกรองสองตัวนี้ผ่านได้ แต่น้ำ RO สองตัวนี้ผ่านไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผ่านน้ำ RO ได้นะครับ ถ้าคาร์บอนในน้ำเครื่องกรองดีๆ ตัวนี้ก็จะไม่มี แต่ถ้าคาร์บอนหมดอายุ คลอรีนทั้งสามตัวนี้ก็จะหลุดออกไปให้เรากิน แล้วคลอรีนทั้งสามตัวนี้มันสามารถที่จะรวมตัวกับ สารอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในน้ำได้นี่คือสารอินทรีย์ชื่อมีเทนนะครับคลอรีนตัวที่หนึ่งมันสามารถรวมได้คลอรีนตัวที่สองก็รวมกับมันได้คลอรีนตัวที่สามก็รวมตัวกับมันได้นะครับ แล้วเกิดเป็น ไตรคลอโรมีเทนขึ้นมานี่คือไตรฮาโลมีเทนตัวนี้ซึ่ง อันตรายหรือไม่เดี๋ยวเรา มีคลิปให้ดูต่อไปนะครับ ผมได้ไปเอาข้อมูลจากสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมมาให้ดูนะครับ เขาบอกว่าอันตรายของไตรฮาโลมีเทน ความเป็นพิษของสารไตรฮาโลมีเทนเมื่อได้รับเข้าสู่ร่างกายคือ มีผลต่อความสามารถในการสืบพันธุ์ การคลอด ระบบ ไหลเวียนโลหิตและอาจส่งผลให้อวัยวะภายในร่างกายเช่นตับไต อีกทั้งอาจก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยง คลอรีนได้ ก็จงหลีกเลี่ยงซะเพราะว่า ไตรฮาโลมีเทน มันอันตราย นะครับ มันก็เกิดจากที่ผมได้บอกไปแล้วก็คือคลอรีนอิสระที่อยู่ในน้ำประปาทั้งสามรูป ไปรวมตัวกับสารอินทรีย์ต่างๆที่อยู่ในน้ำแต่ถ้าเรากินเข้าไปในร่างกายมันก็จะไปรวมตัวกับสารอินทรีย์ในร่างกายแล้วเกิดเป็น ไตร ฮาโลมีเทนนะครับอย่างคลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบายถึงการเป็นมะเร็งในประเทศไทยก็ ปีหนึ่งก็เป็นแสนๆคนนะครับ หลังจากที่เราได้ให้ดูอันตรายของไตรฮาโลมีเทนแล้วนะครับ แล้วไตรฮาโลมีเทนมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ คือรายละเอียดผมมีอยู่ในคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับไตรฮาโลมีเทน คลิปนี้ก็เลยจะไม่อธิบายเยอะนะครับก็จะเอามาให้ดูแค่คร่าวๆแค่นั้นเองว่า ไตรฮาโลมีเทนมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะครับ ก็ ในน้ำประปา มันมีสารอินทรีย์อยู่แล้วใช่ไหม เยอะแยะเลยในน้ำประปามีสารอินทรีย์ต่างๆละลายอยู่ หรือในร่างกายเราก็มีสารอินทรีย์อยู่เยอะแยะเลย พอเรากินผักกินผลไม้กินเนื้อกินอะไรนั่นคือสารอินทรีย์ แล้วพอมันเจอคลอรีน ซึ่ง คลอรีนก็เป็นฮาโลเจนตัวหนึ่ง นะครับ พวกฮาโลเจนมันก็จะมีคลอรีนโบรมีนไอโอดีนอะไรต่างๆนะครับ แล้วมันก็สามารถที่จะไปรวมตัวกับสารอินทรีย์ พอรวมตัวกับสารอินทรีย์มันก็จะเกิดเป็นไตร ฮาโลมีเทน ขึ้นมานะครับ แล้วที่บอกว่ามันมีอันตราย ก็นั่นแหละนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นไตรคลอโรมีเทน มันก็เอาคลอรีน ที่มีอยู่น้ำประปานี่แหละ ไปรวมตัวกับตัวมีเทนตัวนี้ นะครับ มีเทนตัวนี้มันก็มี อยู่ในน้ำประน้ำประปาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นสารอินทรีย์ที่อันนี้เขายกตัวอย่างเป็นตัวเล็กไง แต่จริงๆสารอินทรีย์ตัวใหญ่ๆก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเกิดเป็นไตรฮาโลมีเทนขึ้นมา เพราะฉะนั้น ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ หลายคนบอกโอ้ยไม่กลัวหรอก ทำไมไม่กลัว เพราะมันไม่ได้เห็นผลได้ทันทีไง เพราะฉะนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้แล้วก็หลีกเลี่ยงซะ หลีกเลี่ยงยังไง ก็คือกินน้ำ RO บางคนบอกน้ำ RO ไม่มีสารเลย สารต่างๆที่มีอยู่ในน้ำประปามันน้อยมาก ส่วนใหญ่เป็นพวกแคลเซียมแมกนีเซียมหรืออะไรพวกนั้น ซึ่ง เราสามารถกินได้จากผักอยู่แล้วนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องกินจากน้ำเลย เราก็กินน้ำที่บริสุทธิ์ก็คือน้ำ RO เพราะน้ำ RO แล้วมีระบบกรองคลอรีนด้วย มันก็จะไม่มีคลอรีนออกมาเลย นะครับ ระบบกรองคลอรีนมีอยู่สองตัวเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปนะครับ มันมีคาร์บอน หรือมีตัวไส้กรองที่ผมทำขึ้นมานะครับสองตัวนี้มันกรองกำจัดคลอรีนได้อยู่แล้ว นะครับ แต่ประสิทธิภาพมันต่างกันระยะเวลาในการใช้มันต่างกันแค่นั้นเอง นะครับ อย่างของผมนี่มันทำให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ เพราะมันใช้ได้ในระยะยาวไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยน แต่ถ้าใครใช้คาร์บอน คาร์บอนมันเก็บคลอรีนได้ ไม่นานเดี๋ยวมันก็เต็ม พอเต็มคลอรีนก็หลุด พอเราไม่ได้ไปเช็ค เราก็กินคลอรีนเข้าไปโดยไม่รู้ตัวไง นะครับ อย่างเวลาเราจะแช่ผักล้างผักต่างๆ นี่เราก็ใช้น้ำ RO หมดเลยนะ พอแปรงฟันด้วยน้ำประปาเสร็จแล้วก็บ้วนด้วยน้ำ RO เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกิน น้ำประปาเข้าไปในร่างกาย แล้วก็ไม่ได้รับคลอรีนเข้าไปในร่างกาย เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ วิธีที่จะต่อน้ำประปาเข้าไปในเครื่องกรองน้ำที่บ้านนะครับ ที่ถูกต้องจะต้องมี ถังพักน้ำ พอมีถังพักน้ำปุ๊บจะต้องมีปั๊มเพื่อส่งน้ำเข้าไปใช้ในบ้าน นะครับ เพราะถ้าไม่มีถังพักน้ำคลอรีนจาก น้ำประปาก็จะถูกส่งเข้าไปยังเครื่องกรองน้ำทำให้สารต่างๆที่ใช้ในเครื่องกรองน้ำเสื่อมเร็ว นะครับ แต่ถ้าเรามีถังพักน้ำ แล้วเราก็ใช้มั่งเข้ามั่งคลอรีนก็จะหลุดเข้าไปในเครื่องกรองน้ำ น้อยลง นะครับ ทางที่ดีนะครับ อันนี้ผมทำอยู่เลย พอน้ำเต็มถัง ผมก็ปิดวาล์วน้ำเข้าเลย แต่ต้องคอยดูนะ เดี๋ยวใช้ไปใช้มาน้ำมันหมดถังเครื่องทำงานยุ่งเลยนะ พอปิดปุ๊บมาน้ำเต็มเต็มปุ๊บเราก็ปิดน้ำอยู่ในนี้สองวัน นะครับ พอสองวันปุ๊บผมค่อยเปิดเครื่องกรองน้ำเพราะว่า คลอรีนถูกเก็บในนี้สองวันก็จะถูกระเหยออกไปหมด เช็คแล้วนะครับพอสองวันไม่มีการเติมน้ำเข้าไป แล้วก็เอามาเช็คคลอรีนไม่มีคลอรีนเลยเพราะคลอรีนจะถูกระเหยขึ้นไปข้างบนนี้ แล้วมันก็จะออกไปทางเกลียวของไอ้ฝาปิดอะฝาปิดตัวเนี้ย นะครับ แล้ว ถ้าไม่มี ถังพักน้ำนะครับอย่างบางบ้านเขาไม่สามารถที่จะมีถังพักน้ำได้ ก็ให้ใส่สองตัวนะคือคาร์บอน ตัวนี้ หรือจะใส่ไส้กรองของผมก็ได้ไส้กรองของผมนี่เป็นเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานะครับสารนี้ผลิตจากอเมริกา สารนี้ไว้กรองคลอรีนโดยเฉพาะเลยกรองโลหะหนัก แล้วก็ยับยั้งเชื้อ เชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้สารตัวนี้ นะครับ อ่ามันจะทำให้เกิดปฏิกิริยา redox มันจะไป reduce คลอรีนที่เป็นแก๊ส เนี่ยตัวนี้คือคลอรีนที่เป็นแก๊สมันจะไป reduce ไปจนเป็นคลอรีนที่เป็นแก๊ส ได้เป็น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 ประจุลบคือมันจะเอา มันจะเติม โปรตอนอิเล็กตรอนอ่ะมันจะเติมอิเล็กตรอนให้คลอรีนตัวนี้แล้วกลายเป็นคลอรีนประจุลบ นะครับพอคลอรีนประจุลบผ่านเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ มันก็จะถูกกรองทิ้ง ผ่านไม่ได้ นะครับอันนี้คือข้อดีของตัวนี้มีอายุใช้งานประมาณสองปี หรือจะยาวกว่าก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สารที่มีในน้ำ แต่ถ้าเป็นแบบคาร์บอนคาร์บอนมันจะเป็นรูพรุน เนี่ยคาร์บอนจะเป็นรูพรุนเงี้ย แล้วมันก็จะเอาคลอรีนไปเก็บไว้ เอาคลอรีนไปเก็บไว้ แล้วมันก็เต็ม นะครับกระบอกนี้ผมใส่คาร์บอนไปได้แค่สามร้อยกรัมแล้วก็ไปทดลองให้ให้ลูกค้า เจ็ดวันนะครับ สามร้อยกรัมคาร์บอนใช้ได้เจ็ดวันคลอรีนออกแล้ว ก็คือใช้น้ำยา test คลอรีนไงน้ำก็ออกมาสีเหลืองอ๋อยเลย นะครับ วิธีตัวนี้นะครับผ่านเครื่องกรองออกมาก็จะเป็นน้ำกรองผมอธิบายไปแล้วน้ำกรองก็กินคลอรีนสองตัว แต่ถ้าผ่านเครื่อง อาร์ โอ ก็จะไม่มีคลอรีนออกมาเลยถ้าเรามีตัวกรองคลอรีน นะครับก็จะเป็นน้ำบริสุทธิ์ วันนี้เราจะมาสรุปว่า คลอรีนอิสระที่เป็นแก๊ส ที่อยู่ในน้ำประปาสามารถผ่านไส้กรองเมมเบรนได้ผ่านไส้กรองเมมเบรนทุกยี่ห้อ ทุกขนาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ของใคร มันจะมีคาร์บอนเป็นตัวดักกำจัดคลอรีนดักคลอรีนอยู่ ถ้า คาร์บอนมันเสื่อมแล้วมันไม่สามารถจับคลอรีนได้ เครื่องกรอง อาร์ โอ เครื่องนั้นก็จะมีคลอรีนที่เป็นแก๊สหลุดออกมาได้นะครับแต่คลอรีนอิสระที่อยู่ในรูปของประจุลบและ ไฮโปคลอรัสจะไม่หลุดออกมานะครับ ปั๊มที่มีแรงดันน้อย นะครับ คลอรีนจะออกมาน้อยกว่าผมทดลองมาแล้ว ปั๊มที่มีแรงดันเยอะกว่าคลอรีนจะออกมาเยอะกว่านะครับผมได้ใช้มินิปั๊มมา ใส่ในเครื่องกรอง อาร์ โอ แต่ไม่มีคาร์บอนนะแล้วก็มา test ที่สายไหม พบว่าคลอรีนไม่ออกมาเลย เพราะสายไหมมีความเข้มข้นของคลอรีนค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่น่าจะเกิน ศูนย์จุดสาม มิลลิกรัมต่อลิตร แต่เอาเครื่องนี้ไป test ที่บางกอกใหญ่กับบางขุนเทียนพบว่าคลอรีนหลุดออกมาเต็มเลย เพราะแถวนั้นคลอรีนโอ้โห เยอะมากผมว่าน่าจะเกินหนึ่งมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับหลุดเลยหลุดเต็มเลย ผู้ผลิตบอกว่า ไส้กรองเมมเบรนหรือไส้กรอง อาร์ โอ ทนคลอรีนได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ถ้าเกินจากนั้นคลอรีนหลุดออกมา ก็ตรงกับตามตามที่ผมได้ทดลองไว้ นะครับทีนี้เราจะมาดูว่าทำไม ไส้กรองเมมเบรน คลอรีนที่เป็นแก๊สคลอรีนอิสระที่เป็นแก๊สที่อยู่ในน้ำจึงผ่านได้ นะครับผมสมมุติว่าตัวนี้คือ รูพรุนของ ไส้กรองเมมเบรน รูพรุนของไส้กรองเมมเบรนจะเล็กกว่าเส้นผมของเรา สามแสนเท่า มีโมเลกุลของน้ำเท่านั้นที่หลุดออกมาได้และก็ยังมีโมเลกุลของอ่ามีมี มีแก๊สที่หลุดออกมาได้อีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ นะครับแต่ต้องมีปั๊มมันถึงหลุดนะถ้ามีไม่มีปั๊มมันจะไม่หลุดนะครับ ซึ่งรูพรุนตัวนี้ผม สมมุตินะแล้วมันก็ใหญ่มากใช่ไหมก็ขยายขยายมาเป็นล้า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 นเท่านะครับถึงใหญ่ๆขนาดนี้เพราะจริงๆมันเล็กมากนะครับแล้วก็สมมติว่าตัวนี้เป็นแก๊สคลอรีน ซี แอล สอง สมมติว่าตัวนี้เป็นคลอรีนประจุลบนะครับ ซี แอล โอ ลบ สมมติว่าตัวนี้เป็นคลอรีนที่เป็นไฮโปคลอรัสอันนี้ไฮโปคลอไรต์นี่ไฮโปคลอรัสคือ เอช ซี แอล โอ ไม่มีประจุนะครับ สารใดๆไม่ว่าจะเป็นไม่มีประจุ ประจุลบ ประจุบวก ที่อยู่ในน้ำมีรูปร่างที่คงที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นมันจึงไม่สามารถที่จะผ่านรูพรุนตัวนี้ได้ เพราะว่ามันใหญ่กว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลหะหนักหรืออะไรต่างๆ เชื้อโรคอะไรต่างๆ ก็ผ่านไม่ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวประจุลบนะครับ ประจุลบ มีรูปร่างที่คงที่ผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้นะครับ ทีนี้ไฮโปคลอรัสที่ไม่มีประจุ มันก็มีรูปร่างที่คงที่เหมือนกัน มันก็ผ่านไม่ได้นะครับ มันไม่สามารถผ่านได้นะครับ อ้าว แล้วทำไมคลอรีนมันถึงผ่านได้ล่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงจำได้ว่า คุณสมบัติของแก๊ส มันมีรูปร่างที่ไม่คงที่ มันจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่มันอยู่ เห็นไหมเนี่ย แก๊สมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วปกติแล้วมันก็จะไม่สามารถผ่านรูพรุนของไส้กรองเมมเบรนได้ เนี่ยมันผ่านไม่ได้หรอก แต่พอมีแรงดันของปั๊มนะ พอปั๊มทำงานปุ๊บมันก็จะบีบ ถูกไหมฮะ มันก็จะบีบตัวแก๊สเนี่ย เนี่ยมันก็จะบีบ มันก็จะบีบ เห็นไหมฮะ ขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊มไง ถ้าแรงดันน้อยมันก็จะบีบคาไว้อยู่อย่างนี้ ก็ผ่านได้บ้าง ผ่านไม่ได้บ้างนะครับ แต่ถ้าแก๊สแรงดันเยอะๆนะครับ มันก็จะบีบอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมเพิ่มแรงดันปุ๊บ เพิ่ม เพิ่ม ผ่านได้ไหม ผ่านได้ แก๊สสามารถผ่านไส้กรองเมมเบรนได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแก๊สถึงผ่านไส้กรองเมมเบรนได้นะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนความเร็ว เจ็ดสิบห้า แกลลอนต่อวัน ราคาเริ่มต้น สองพันสองร้อย บาท ค่า อี ซี หรือค่า Electrical Conductivity คือค่าความสามารถในการนำกระแสไฟฟ้าของสารเคมีต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำ น้ำยิ่งบริสุทธิ์ค่า อี ซี ยิ่งต่ำ มาดูการวัดค่า อี ซี ของน้ำ อาร์ โอ Sujiko สอง ขั้นตอนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ดังนี้น้ำ อาร์ โอ ของ Sujiko สอง ขั้นตอนคือ สอง ของตัวอย่างที่หนึ่งคือ สี่สิบสี่ ตัวอย่างที่สอง ยี่สิบแปด ตัวอย่างที่สาม สี่สิบ ตัวอย่างที่สี่ ไม่ได้เขียนว่าเป็นน้ำ อาร์ โอ น่าจะเป็นน้ำกรอง อยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบเก้า สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ